สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะคะ Artist of the Summer การลงคะแนนเสียงที่งาน Audacy ในปี สองพันยี่สิบสอง ก็ได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ หลังจากผ่านไปถึง ห้า รอบค่ะ การลงคะแนนถูกจัดขึ้นในโพสต์สตอรี่ในอินสตาแกรมของ Audacy และ แฮชแท็ก Twitter นะคะ จองกุ๊กคว้าตำแหน่ง Artist of the Summer ของ Audacy ในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ หลังจากการแข่งขันที่ดุเดือด ซึ่งเขานะคะก็เอาชนะนักร้องชาวอเมริกันที่มีชื่อเสียงกลุ่ม K-pop และศิลปินเดี่ยว รวมถึง บิลลี่ ไอลิช แบ็คพิงค์ บี ที เอส วี บี ที เอส จีมิน ชาลีพุทธ และก็อีกมากมายนะคะ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แฮร์รี่ สไตล์ก็ได้ประสบความสำเร็จในการคว้าตำแหน่งศิลปินแห่งฤดูร้อนของ Audacy นะคะ หลังจากที่จองกุ๊กได้รับรางวัลนะคะ แฟนคลับต่างก็ชื่นชมยินดีมากมายนะคะ และจองกุ๊กเองนะคะก็ได้โพสต์อินสตาแกรมขอบคุณแฟนคลับสำหรับความรักที่มอบให้เขาค่ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ